สำหรับในปีนี้นับเป็นปีที่ ห้า แล้วที่ แอสเซทไวส์ ยกมือเป็นผู้สนับสนุนหลักการประกวด Miss Universe Thailand เพื่อร่วมสร้างปรากฏการณ์ผลักดันสาวไทยให้ก้าวไปสู่เวทีโลกอย่างสง่างาม ผ่านแนวคิดความสำเร็จเริ่มต้นจากการอยู่อาศัยที่ดีในบ้านดีๆ ที่จะช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพวกเธอเหล่านั้น ได้ก้าวไปถึงความฝันอีกแรง โดยได้เตรียมมอบรางวัลกรรมสิทธิ์ห้องชุดโครงการ Atmos Oasis on Nut Lifestyle Condominium กับคอนเซปต์แสนเก๋มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท
ชื่อพัชรประพันธ์วัฒนะนะคะ เป็นกรรมการอาวุโสนะคะ ที่ดูเกี่ยวกับธุรกิจคอนโดของที่บริษัท แอสเซทไวส์ ค่ะ เรา หลายคนพูดถึงเราอะค่ะ ก็จะพูดถึงว่าเราเป็นคอนโดนางงามไปแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะรู้จักว่าเออ ก็เหมือนสแตมป์แบรนด์ไปแล้วว่าคือ แอสเซทไวส์ ก็คือแบรนด์ที่เราสนับสนุน ผู้หญิง ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพอเราสปอนเซอร์ Miss Universe เนี่ยใครๆก็จะพูดถึง แอสเซทไวส์ ในแง่นี้ตลอด แม้กระทั่ง ลูกบ้านเองที่เวลามา อ๋อ แอสเซทไวส์ โครงการที่สนับสนุน Miss Universe เอง พี่ก็เพิ่งคุยกับน้องๆเองว่าแบบ อ๋อ มีลูกค้าที่มาซื้อด้วยนะ พอรู้จักเราจากแคมเปญ รู้จักเราจาก Miss Universe ก็มีเยอะเหมือนกัน จริงๆ ปีนี้เราก็จะมีเอาเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ เราก็จะมีเปิดใหม่อยู่ประมาณ หก ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมีแม้กระทั่งเคฟเองเนี่ย สาม ตัวด้วยกันนะคะ ที่เปิดตามมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็มีแบรนด์ Atmos ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่พัทยาด้วยนะคะ ปีนี้ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีที่ภูเก็ตด้วยค่ะ แอสเซทไวส์ ปีนี้จริงๆ อย่างโครงการที่น้องๆมาวันนี้ค่ะ ก็คือ Cape Town Island นะคะ เป็นโครงการเคฟที่เพิ่งเสร็จ แล้วก็กำลังจะโอนภายในปลายปีนี้ ซึ่งได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีมากนะคะ เป็นแบรนด์ที่เหมาะกับการซื้อเพื่ออยู่อาศัยหรือและก็ลงทุนด้วย ซึ่งถือว่าเคฟนี่เป็นแบรนด์ชูธงกับ แอสเซทไวส์ อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรของ Contact Center นะคะ ก็เป็น ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด ศูนย์ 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 นะคะ หรือแม้กระทั่งทักไปในแชท ใน Inbox ใน ไลน์ Instagram เราจะมีเจ้าหน้าที่เราที่ออนไลน์ พร้อมที่จะตอบให้ข้อมูลได้ตลอดเวลา